สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอเกมที่น่าสนใจนะครับ ของเครื่อง WiiU ครับ ในคลิปก่อนนะครับ ผมได้รีวิวเครื่อง WiiU ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ จะบอกนะว่าเกม WiiU นะครับ ก็มีเกมที่น่าสนใจ ก็เยอะครับ แต่ว่านี่ผมจะบอกเฉพาะบางเกมนะครับ ที่ผมสนใจจริงๆนะครับ แล้วก็มีเกมทั้งที่ได้เล่นแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คิดว่า เป็นเกมที่ควรจะได้เล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ งั้นเรามาดูเกมแรกกันเลยครับ เกมแรกนะครับคือเกม Splatoon ครับ จะเป็นเกมที่เราเล่นเป็นปลาหมึกนะครับ แล้วก็ใช้อาวุธนะครับ ยิงใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ยิงพื้นนะครับ เพื่อสร้างอาณาเขตนะครับ เพื่อให้เรานั้นเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ยึดเพื่อเอาชนะนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับก็ง่ายๆครับ ก็คือให้เรานั้นพ่นสีตามอาณาเขตครับ ตามแผนที่นะครับ ให้ได้มากที่สุดครับ ทีมไหนที่ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะครับ ซึ่งทีมนึงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นคนละ 4-4 ครับสำหรับเกมนี้นะครับความสนุกนะครับอยู่ที่โหมดออนไลน์ครับ ที่เราได้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เล่นกับเป็นทีมนะครับ เป็นเกมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กๆเล่นได้ครับ โดยไม่ใช้กระสุนจริงนะครับ โดยใช้เป็นกระสุนเป็นสีนะครับ ที่สำคัญครับ จุดเด่นของเกมนี้ที่ผมชอบที่สุดครับ ก็คือเรื่องของอาวุธครับ อาวุธนะครับจะมีมากมายครับแม้กระทั่งพวกปืนกลนะครับ พู่กัน โรลเลอร์สีทาบ้านนะครับ หรือไม่ก็บาซูก้าระเบิดลูกโป่งน้ำนะครับ เป็นต้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มีไอเดียดีมากๆครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถดำลงไปในหมึกนะครับ หมึกที่เราพ่นลงไปบนพื้นนะครับ เพื่อเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งเหมือนนินจามากๆครับ เป็นอีกเกมนึงนะครับที่สร้างรายได้ให้กับ Nintendo มหาศาลนะครับ และนี่คือเกม Splatoon ครับ เกมที่2นะครับคือเกม Bayonetta 2 นะครับ ก็จะทำมาลงเฉพาะเครื่อง WiiU โดยเฉพาะครับ ก็จะเป็นอดีตผู้สร้าง Devil May Cry นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆครับ และเป็นสาวแว่นนะครับ ก็คือไอเดียในการใช้เส้นผมนะครับ สู้นะครับ ซึ่งดูแปลกตามากๆครับ ซึ่งจะเป็นภาคต่อจากภาคแรกนะครับ ยิ่งสำคัญครับที่ผมอยากเล่นก็คือท่า Witch Time นะครับ ก็คือ จะทำการหยุดเวลาครับหรือทำให้เวลานั้นช้าลงนะครับ แล้วยังมีโหมดไคลแม็กอีก เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นแบบเกมเนี่ยบู๊ล้างผลาญนะครับ ก็เกมนี้ครับ ก็มี demo ให้โหลดนะครับ ใน eShop ผมก็ได้ลองเล่นแล้วก็ติดใจสุดๆครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นซีรีส์ Mario ครับ ก็ผมจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 3 เกมนะครับ เกมแรกนะที่ผมอยากเล่นเหมือนกันแต่ยังไม่เล่นครับ ซีรีส์ Mario ที่พูดถึงนี่ยังไม่เล่นสักเกมครับ Mario Kart 8 ครับ เป็นเกมรถแข่งนะครับ ก็เก็บของแล้วก็ก่อกวนอีกฝั่งนะครับ หรือก่อกวนเพื่อนๆนะฮะ ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยครับ แล้วก็ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้เล่นเกม Chocobo Racing ใน Play 1ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น New Super Mario Bros. U นะฮะ ก็จะเป็นเกม Mario นะครับที่ทุกคนรู้จักนะครับ เป็นเกมแนว 2D นะครับ แล้วก็ตะลุยตามด่านนะครับ ก็เป็นเกมนึงนะครับที่ผมอยากเล่นนะฮะ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนได้รำลึกในอดีตนะฮะ และยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ สำหรับซีรีส์ Mario เกมสุดท้ายนะครับ ก็คือ Super Mario Maker ครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับจะมีด่านให้เล่นเยอะมากๆครับ แล้วก็สามารถสร้างด่านได้อีกด้วยครับ และมีทุกอย่างที่ Mario มีครับ เพราะว่ามาไล่ตั้งแต่ภาคเก่าๆนะครับ ตั้งแต่ภาค 2 มิติ 4 ภาคครับ ก็คือ Mario 1 นะครับ Mario 3 Mario World ครับ แล้วก็ New Mario U นะครับ ฉบับ HD นะครับ เราสามารถสร้างด่านได้อย่างง่ายๆนะครับ โดยการใช้หน้าจอวิวของ Gamepad นะครับ ในการสร้างฉากครับ แล้วก็ใช้ปากกาครับจิ้มแล้วก็สร้างเอานะครับ เด็กๆก็จะชอบมากครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายๆครับ แล้วก็ยิ่งผู้เล่นโปรๆนะครับ เขาก็จะสร้างด่านที่แบบดูยากๆครับ ดูท้าทาย challenge มากๆครับ และจุดเด่นก็คือมีเรื่องของเพลงด้วยนะครับ เพราะว่าเพลงของ Mario เนี่ยจะมีทุกครบทุกภาคเลยครับ ในระหว่างที่เราสร้างด่านนะครับ เราก็สามารถอัปโหลดด่านนะครับ ให้เพื่อนๆเล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการจัดอันดับนะครับ ว่าด่านไหนน่าสนใจ ด่านไหนสนุก แล้วก็ดูท้าทายครับ แน่นอนครับว่าเกมนี้นะครับได้สะท้อนถึงผู้เล่นนะครับ ว่าผู้เล่นนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดไหนครับ แล้วในปัจจุบันนะครับก็จะมีด่านให้เลือกเล่นมากกว่า 1 ล้านฉากนะครับ แน่นอนครับว่าเกมนี้ครับสร้างเสียงเรียกได้อย่างมากครับ แล้วก็สร้างยอดขายได้ดีสุดๆครับ และนี่คือซีรีส์ของเกม Mario ทั้ง 3 เกมนะที่ผมอยากเล่นนะครับ และนี่คือเกม Fatal Frame นะครับ ภาค 5 นะครับ ก็ลงเฉพาะเครื่อง WiiU นะครับ ก็โดยการใช้กล้องถ่ายรูปนะครับ ต่อสู้กับผีครับ ก็มีมาตั้งแต่ยุค PlayStation 2 นะครับ ก็ผมก็ได้เล่นมาแล้วนะครับ เกมนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ก็เกมนี้ก็มี demo ให้เล่นนะครับ ก็รู้สึกถูกใจมากครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีความแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือเราจะต้องดำเนินเรื่องนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสู้กับผีนะครับ ที่สำคัญครับการถ่ายรูปเนี่ยเราก็จะใช้เกมแพดนะครับ เป็นจอยครับ เพื่อในการถ่ายรูปครับ ซึ่งมันดูน่าสนใจมากๆครับ และมีการควบคุมทิศทางด้วยนะครับ เพราะเซ็นเซอร์ในการเคลื่อนไหวครับทำให้เหมือนว่าเราหยิบกล้องจริงๆครับ เกมนี้นะครับทำให้ผมถูกใจตรงที่ว่ากราฟิกนะครับได้ถูกพัฒนาครับทำให้แบบดู HD ขึ้นนะครับ บอกเลยครับว่าถ้าใครอยากเล่นเกมสยองสยองนะครับ หรือน่ากลัวตกใจนะครับ เกมนี้เลยครับ Fatal Frame ครับ และเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ผม
Pretty wild, huh?
อยากจะเชียร์สุดๆครับ
They're all indigenous, as far as we can tell.
เพราะเป็นเกม ที่แบบเล่นสนุกมากๆครับ แบบสู่ วิญญาณมาก
We need to learn to play nice with these guys.
เพราะ ว่า นั่งเล่นตั้งแต่เช้ายันไปอีกเช้าอีกวันหนึ่งนั่นก็คือเกม Xenoblade นะฮะ และนี่นะครับก็คือเกม RPG ครับ แต่มันก็ไม่ใช่เกม RPG ปกตินะครับ ที่จะต้องมานั่งทำ quest นะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะยิ่งกว่า RPG อีกอะเป็นเกม RPG นะครับที่แบบผสมผสานกับเรื่องของ Open World นะครับ เป็นเกมที่แบบเปิดออกมาปุ๊บ เอ้ย นี่เหรอ เครื่อง WiiU สามารถทำได้จริงๆ ซึ่งแบบประทับใจมากๆครับ ตั้งแต่เห็นภาพแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้ว map ครับจะใหญ่กว่า GTA 5 อีกครับ และเพลงก็ค่อนข้างเพราะมากครับ รู้สึกสุดยอดครับ ชอบมากๆครับ ในเรื่องของระบบต่อสู้นะครับ ผมชอบในส่วนที่มีระบบสายครับ สายอาวุธนะครับเป็นอาชีพนะครับ ซึ่งมันดูรู้สึกหลากหลายมากๆครับ แล้วก็หลังจากที่เล่นไปไกลๆนะครับ เราก็จะ รู้ว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก ซึ่งค่อนข้างแบบเปลี่ยนเกมไปเลย จากเกมที่เราอยู่บนพื้นนะครับ กลายเป็นอยู่บนหุ่นยนต์ครับทำให้จุดเด่นเกมนี้อยู่ที่หุ่นยนต์ครับ ซึ่งเราสามารถขี่แล้วก็บินว่อนได้ทั่วโลกครับ เราจะไปไหนมาไหนนะครับ ก็ต้องพึ่งหุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์นี่คือแบบเป็น key item เลยก็ว่าได้ แล้ว quest นะ quest จะค่อนข้างเยอะมากๆครับ เป็นนับร้อยเลยครับ แล้วผมก็นั่งเล่นได้ไม่มากครับ แต่ก็เล่นจบแล้วนะครับ ก็เล่นจนรู้สึกว่าอิ่มมาก ถ้าคุณซื้อ WiiU มาแล้วไม่เล่นเกมนี้นะครับ ถือว่าพลาดมากๆ พลาดอย่างแรงครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆครับ ก็คือเรื่องของ monster ตาม map นะครับ ซึ่ง ตัวใหญ่มากๆครับ อย่างเช่น ออกมาตั้งแต่ map แรกใช่ไหมครับ จะเจอพวกเลเวล1เลเวล2ใช่ไหมครับ และมันจะมีตัวใหญ่โผล่ออกมาครับ ซึ่งมันจะเลเวล60 โอ้โห นั่นอะไรวะนั่น <laughs> คือแบบมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งที่แบบเราสามารถเจอเลเวลสูงๆใน map ต่ำๆครับ และบอกเลยครับว่านี่คือ เกมที่ ผมให้เต็มเลยครับ แบบผมชอบมากๆครับ และนี่คือสุดยอดเกม Xenoblade Chronicles X ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกมที่ทุกคนรู้จักดีครับ ก็คือ Pokkén Tournament ครับ ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ โดยนำตัวโปเกมอนนะครับ มาสู้กันนะครับ แล้วก็มีตัว support มาช่วยเสริมนะครับ ก็แต่ละตัวเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละท่าก็จะไม่ซ้ำกันครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งท่าไม้ตายพวกนี้จะเป็นท่าที่ออกแบบ เฉพาะของเกมนี้โดยเฉพาะครับ ซึ่งจะไม่มีอยู่ในภาคหลักครับ ตัวละครเกมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 16 ตัวครับ เราก็ต้องปลดเอานะครับสำหรับ Mewtwo แล้วก็ Shadow Mewtwo ครับ โหมดเนื้อเรื่องนะครับก็ค่อนข้างจะสั้นนะครับ ซึ่งหลักๆความสนุกของเกมนี้นะครับ ก็อยู่ที่การเล่นโหมดออนไลน์ครับ เล่นสู้แบบไต่ rank นะครับ หรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนนะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้เล่นเหมือนดูง่ายๆครับ แล้วก็ไม่ใช่เกมแนว Tekken นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า เป็นเกมแปลกใหม่นะครับ ซึ่งจะมีแบ่งออกเป็น 3 มิติแล้วก็ 2 มิตินะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Full Face แล้วก็ Dual Face นะครับ และสิ่งที่น่าสนใจครับสำหรับเกมนี้ครับทำให้ผมชอบเล่นมากๆครับ ก็คือ มีการเหมือนเล่นเป่ายิงฉุบครับ ก็คือมีตีเคาน์เตอร์แล้วก็จับนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ จะชนะอย่างแพ้อย่างนะครับ เหมือนกับการเป่ายิงฉุบครับ ในระหว่างที่เล่นทุกครั้งนะครับ เราจะต้องเดาทุกครั้งครับ ว่าอีกฝั่งจะทำอะไรนะครับ เกมนี้นะครับทำให้ผมมองว่าทุกตัวนะครับ เก่งหมดทุกตัวครับ ไม่มีตัวไหน เก่งไปกว่าตัวอื่นครับ นอกจากว่าจะอยู่ที่ผู้เล่นครับ ว่าผู้เล่นนั้นจะเล่นเก่งมากแค่ไหนครับ ใครที่ชื่นชอบโปเกมอนนะครับ แล้วก็ชอบเกมแนว fighting นะครับ ห้ามพลาดครับ บอกเลยครับ Pokkén Tournament ครับ เกมต่อไปก็คือ Super Smash Bros. ครับ จะเป็นเกมที่นำตัวละครต่างๆนะครับ หรือตัวเอกของแต่ละเรื่องนะครับ มาอยู่ในเกมนี้นะครับ เกมต่อสู้ครับ เป็นแนว fighting นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับมีลักษณะเด่นตรงที่ว่าสามารถเล่นได้หลายคนครับ แล้วก็มีไอเทมต่างๆนะครับทำให้รบกวนการโจมตีของอีกฝั่งครับ แต่ว่าจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ความสนุกนะครับอยู่ที่การได้เล่นกับเพื่อนครับ แล้วก็ได้เล่นออนไลน์ครับ แล้วก็เกมนี้ก็ยังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับฝั่งยุโรปนะครับ อีกอย่างนึงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ยังนำมาแข่งขันอีกด้วยนะครับ เกมนี้ครับก็จะเป็นภาคที่ 4 นะครับ ซึ่งลงในเครื่อง WiiU นะครับ และที่สำคัญครับสำหรับเกมนี้ก็ยังมีค่ายอื่นครับที่มาลงนะครับ แล้วก็รู้สึกน่าตื่นเต้นมากครับ ที่ได้เล่นตัวละครของค่ายอื่นครับ อย่างเช่น Rockman นะครับ Ryu Final Fantasy ครับก็คือ Cloud ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ โดยการนำตัวละครเด่นๆนะครับ มายำอยู่ในเกมนี้ครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายครับ แล้วก็กดปุ่มแล้วก็เข้าใจง่ายครับ หลักๆก็คือโดยการที่ไม่ต้องทำให้เรานั้นตก stage ครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะครับ โอกาสที่จะออก stage สูงมากครับ แต่ตัวครับก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันครับ และที่สำคัญครับสำหรับที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คือว่าเกมนี้ครับไม่มีหลอดเลือดครับ แต่จะเน้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งต่อให้เราเปอร์เซ็นต์เยอะแต่เราไม่โดนตีหรือว่าไม่ตายนะครับ ก็จะสามารถที่จะพลิกเกมได้เหมือนกันครับ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะได้ลองเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับ และเป็นเกมหลักนะครับที่ผมได้เล่นกับเพื่อนทุกครั้งที่เจอกันครับ มาดูในส่วนของเกมสุดท้ายครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเกม The Legend of Zelda ครับ ก็เคยลงในภาค WiiU มาแล้วทั้งหมด 2 ภาคครับ ก็คือภาค The Wind Waker แล้วก็ Twilight Princess ครับ สำหรับภาคใหม่นะครับ ภาคนี้นะครับก็จะลงในปีหน้าครับ ผมเลยเลือก trailer ภาคใหม่มาลงก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีความประทับใจอย่างมากครับ ตั้งแต่ได้ดู trailer นี้นะครับ
の背景を見たり、その自然の環境っていうの
เป็นเกมที่ผมลองเล่นนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะครับสำหรับเครื่อง WiiU ครับ
初めてですね、このタイトルを
เป็นเกมที่
伺った時、あ、
แนว Open World นะครับ
これだ、これがもうぴったり合うっていうふうに感じました。
แล้วก็ระบบ การต่อสู้ของเกมก็น่าสนใจมากครับ มีอาวุธให้เลือกนะครับ เอาละครับ งั้นเราก็หมดนะครับ การนำเสนอเกมที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ที่ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเครื่องเกม WiiU นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่มีความคิดเห็น หรือมีเกมอื่นนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วก็ให้ผู้ชมท่านอื่นมาอ่านได้นะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คราวนี้นะครับก็หมดการนำเสนอเกมที่น่าสนใจนะครับของเครื่องเกม WiiU ครับ งั้นเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ